สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งผมนาโซลาเซลครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะไม่ได้พบปะกันนานเลยช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลทาง FC ผมนะครับผมวันนี้ก็เจาะบ่อบาดาลเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราลงปั๊มให้กับทางลูกค้าเทน้ำให้กับทางลูกค้าอย่างนี้นะครับผมอย่างที่เห็นอยู่หน้าท่านตัวนี้เป็นน้ำออกท่อ2นิ้วนะครับผมบ่อบาดาลเราขุดลึกอยู่ที่80 เมตร พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หาน้ำยากแต่วันนี้เรามาก็เหมือนเดิมฟุกอีกแล้วนะผมไปไหนก็ฟุกบ่อยนะครับผมวันนี้ฟุกได้น้ำดีเป็นบ่อบาดาลบ่อแรกของที่นี่ก็ว่าได้ที่เป็นบ่อบาดาลแล้วน้ำดีนะครับผมปกติจากที่แต่แถวนี้ แถวเขาทะลุนะแถวตะวีก็จะรู้กันแล้วน้ำบาดาลหายากนะครับผมถ้าขุดแล้วไม่ดวงดีจริงๆนะหาน้ำยากมากอย่างวันนี้เรามากับความโชคดีเราเจาะแล้วให้ได้น้ำลูกค้าแบบนี้น้ำเยอะๆแบบนี้นะครับผมอย่างที่ไหลหน้าท่านตรงนี้ประมาณชั่วโมงละ 15,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจาะคันใหม่ของทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผมรถเจาะตีนตะขาบคันนี้เจาะลึกได้500 เมตรนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่กลัวเจาะไม่ถึงนะครับผมอยากเจาะลึกทักหาเราได้นะรถเจาะตีนตะขาบเจาะในทุกพื้นที่แล้วเจาะลึกได้500 เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับผม ให้ดูน้ำที่สวยนะครับผมวันนี้ก็ปกติก็เจาะน้ำไม่ค่อยออกก็เลยไม่ค่อยถ่ายดูนะวันนี้เจาะน้ำออกก็ถ่ายดูหน่อยขี้โม้หน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นนะครับผมคนรูปหล่อคนเดียวคนเดิม ลูกค้าขาประจำ
เออ
เขาเรียกว่าเจาะทั้งตระกูล
เออได้
ผมคนเดียวเนาะพี่คมเนาะ
ได้ได้ได้
อันนี้พี่คมเขาทะลุหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าแล้วเป็นไงพี่คมเยี่ยมไหม
อ่าเออเยี่ยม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 
สุดยอดนะ
อืม
บ่อที่ผ่านมาของพี่คมก็ได้ดีไหม
อ่าอ่าอ่า
ดีเหมือนนี้
ได้เหมือนกันนี่แหละ
เหมือนเดียวกัน
เออได้ทอสองนิ้วเหมือนกันเลย
เราถูกโฉลกกันเวลามาเจาะน้ำ
อ่าใช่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 
ได้ดีเจ้าของก็ง่ายเราก็เจาะให้ง่ายน้ำง่ายๆเหมือนกันนะครับผมอันนี้พี่คมก็อยู่เขาทะลุนะพี่เนาะ
อ่า อ่า
ใช้ใจทีมงานเรามัดขุดกี่บ่อแล้วพี่เราหน่อยผมเนี่ย
ห้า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 
พี่ใช้บริการมากี่ปีแล้วที่เห็นผมทำงานแถวๆนี้
สองแล้ว
2-3 ปีแล้วเนาะ
อ่า
เวลามีปัญหาผมมาดูแลไหมเล่าเขาหน่อยบางคนกลัวไม่มาจัง
มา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 โอเคเออมาแน่นอน
มาแน่นอน ยืนยัน
ยืนยัน
ของจริง
เออ100%
รอของจริงโอเคขอบคุณครับ
เออเออเออ
อันนี้นะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ถ่ายนะได้น้ำก็ถ่ายให้ดูนะวันไหนไม่ได้น้ำก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมสำหรับคนไหนอยากจะขุดต่อบ่อบาดาลนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ทางภาคใต้ทักหาผมได้นะครับ0630075148นะไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม